สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ วันนี้ เป็นบรรยากาศสบายสบาย ไม่ร้อนไม่ฝนลมพัดสบายสบายแดดร่มนะคะ เราก็เลยเก็บตกบรรยากาศและก็ถ่ายบรรยากาศ รอบๆมาให้เพื่อนๆได้รับชม นี่เป็นบรรยากาศที่บ้านของเราเอง ถ่ายแบบ เรียลไทม์นะคะ ทั่วๆบริเวณนะคะ ดูท้องฟ้า สวยๆ บรรยากาศดีๆ สบายๆ ลองมองไปนะคะ เหมือนข้างบนนู้นบนท้องฟ้า เราจินตนาการว่า เหมือนแบบเป็น UFO อะไรขำๆนะคะ นู่นน่ะมีแสงสาดลงมา แล้วเราก็แบบถ่ายมาให้เพื่อนๆได้รับชมขำๆ นี่ก็ หยอดมงหยอดไม้สบายสบาย เขาเรียกว่า สบายสบายไม่มีอะไรเนาะมองซ้ายมองขวา ก็ถ่ายไปเรื่อยเปื่อยเลยวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ แล้วจะได้มีกำลังใจ ไร้สาระให้เพื่อนๆได้รับชมอีก แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ นี่กฐินก็กฐินที่บ้านของเราเองนะคะ แต่ว่าช่วงนี้มันไม่งาม เพราะว่าไม่ใช่กฐินตอนฝนตกนะคะ มันจะงามยอดน่ารับประทาน แต่ตอนเนี้ย ส่วนมากไม่มีใครไปเก็บ เพราะมันเขาเรียกแกนเนาะเวลา ที่ฝนไม่ตกอะค่ะ นี่ก็คนละมุมนะคะ ถ่ายมาให้รับชม คือเขาเรียกว่าคนละมุมคนละแสงคนละมุมกล้องเลย แต่เป็นคนชอบถ่ายเนาะ ถ่ายวิดีโอเนาะ ก็ถ่ายถ่ายถ่ายไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะแสงที่เราบอกไม่มีแล้ว หายไปแล้ว ดูเปลี่ยนแปลงนะคะ นี่ก็ต้นหญ้า เขาเรียกหน้าบ้านหลังบ้าน ก็ถ่ายไปเรื่อยๆ แบบที่เขาเรียกเก็บตกเอาที่สบายใจ แต่บรรยากาศเหมือนฝนจะตกนะคะ แต่ว่า ก็ไม่นะ เมื่อวานร้อนมาก วันนี้ไม่ร้อนเท่าไหร่ แล้วก็มองดูเหมือนฝนจะตก แต่มันก็ไม่ตก ดูลูกตำลึงน่ารักเชียว คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย